ปลูกผักแนวตั้ง มะเขือเปราะ โหระพา ตะไคร้ ควรปลูกแบบนี้ครับ ตะไคร้ช่วยลดเชื้อราและแมลงรวมถึงเป็นกำแพงกลิ่นให้ทั้งแปลง ตะไคร้ปล่อยน้ำมันหอมระเหยจะไปช่วยต้านเชื้อราในอากาศ ไล่ยุง แมลงปีกแข็ง และแมลงต่างๆ ตะไคร้ปลูกด้านบนระบายน้ำดี น้ำไม่ขัง เป็นแนวกันกลิ่นด้านบนช่วยเสริมกันกับโหระพาชั้นกลาง ข้อดีคือมะเขือและโหระพาโดนศัตรูพืชน้อยลง โหระพาช่วยป้องกันศัตรูพืชให้มะเขือเปราะ โหระพามีกลิ่นหอมแรง จึงช่วยไล่หนอนต่างๆ ลดหนอนชอนใบและหนอนเจาะผลที่มักรบกวนมะเขือ ข้อดีทำให้มะเขือในชั้นล่างโดนแมลงน้อยลง เพราะกลิ่นจากโหระพาลงมาปกคลุมพื้นที่ด้านล่าง ระบบรากไม่แย่งอาหารกัน มะเขือเปราะรากค่อนข้างลึกและกระจายแนวนอน โหระพารากตื้นกว่า ตะไคร้มีระบบรากแบบกระจุกลงลึก แต่ไม่แผ่กว้างมาก เมื่อแยกปลูกตามชั้นในขวดน้ำแนวตั้งจึงไม่แย่งอาหารกันมาก เหมาะกับพื้นที่ปลูกจำกัด การรับแดด ชั้นบนตะไคร้ต้องการแดดจัดจึงวางข้างบนเหมาะที่สุด ชั้นกลางโหระพาต้องการแดดแต่ไม่แรงเท่าตะไคร้ ชั้นกลางพอดี ชั้นล่างมะเขือเปราะแม้ต้องการแดดแต่ชอบความชื้นค่อนข้างสม่ำเสมอ จึงวางชั้นล่างไม่ต้องรดน้ำบ่อย ข้อดีของการปลูกแบบแนวตั้ง ตะไคร้ทำให้เกิด กันแมลง ลดเชื้อรา เอื้อประโยชน์โหระพาและมะเขือ โหระพาไล่เพลี้ย หนอน แมลง เอื้อประโยชน์มะเขือโดยตรง มะเขือเปราะได้ประโยชน์จากกลิ่นป้องกันแมลงของทั้งสองชนิด ทั้งหมดใช้แสง น้ำ อาหารแยกตามชั้นได้ลงตัว จึงปลูกแนวตั้งได้ผลดี